ร่ำรวยร่ำรวย
อ้าวมาเบิ่งอีหลาส่ง FC กลับบ้านบาด
ท่านที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง เฮงๆรวยรวยปังปังครับสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับคืนนี้ ขอได้คำกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
หน้าตา เรียบร้อยครับผ่านไปครับสำหรับคลิปเตยล่านะครับ มาเบิ่งบรรยากาศนะครับ ภาพบรรยายไปก่อนครับ <laughs> เอาอีกแล้ว <laughs> คนละเครื่องพอ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับมื้ออื่นอยู่เกตเวย์ครับเกตเวย์นะครับ ไปเป็นกำลังใจกันนะครับ
อ่า
เกตเวย์เราพัทยาเลยเนาะ
เกตเวย์ฉะเชิงเทรา
บ่เกตเวย์เรากับพัทยา
แมน
เพราะว่าต้องเป็นเรื่องเรียกดี แม่เอ้ยแม่
อ่า ขอแบ่งเท่าได้แบ่งเท่าเลยเออว้าว
ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
<laughs> เออ มาซื้อบัตรซอยหลาเลย120 เออโอ้ย <laughs> ตกไปแล้วใบหนึ่ง ไปแล้วลูกสาว อือหือถ้ากันจุ่มอย่างนั้นยุ่มอย่างนั้น
น่ะ โดน
โยนมาดิโยนมาดิ
อันนี้นะคะ สาวบอกตัวนี้นะคะ
เอ๊ะ
นะคะ
เดี๋ยว
โชคหมานทุกคนนะคะตัวนี้ละว่าซั่น
เอาตัวนี้แหละมาดิ โฟกัสเบิ่งคักๆกันนะ
ซื้อเอาเด้อค่ะซื้อเอา ปังปังมันมันทุกคนมืออื่น
เอาละ อ้าวลูกสาวบอกตัวนี้เด้อ
สาธุมืออื่นนี่ล่ะ เนาะ
เอาละ รัชบุรีได้ซ่อม
เอาละครับ
นี่ก่อนเขาจะ
เดี๋ยว มื้ออื่นนะครับอยู่ตลาดนา นิคมอุตสาหกรรมเกตเวย์นะครับพี่น้อง แล้วก็ ไหลพัทยาสาย3วันที่2นะครับ วันที่3ยังกลับมาตลาดสมาพร
เนี่ยครับ วันที่4อาม่า
วัน4อาม่า นะครับ เอาจังใดก็ติดตามอีหละต่อไปนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ